อยู่มาวันหนึ่งคุณนายหลี่อดีตดาราสาวผู้โด่งดังหลังจากที่แต่งงานคนก็ค่อยๆลืมเธอได้มาหาป้าเหมยเพื่อทานฮะเก๋าที่ได้โทรสั่งเอาไว้ป้าเหมยให้คุณนายหลี่ทายอายุของเธอคุณนายหลี่จึงทายว่าน่าจะประมาณสามสิบป้าเหมยจึงบอกว่าเธอแก่กว่านั้นมากจนใครๆเรียกเธอว่าป้าแล้วก็บอกว่าที่ไม่มีริ้วรอยตีนกาและไม่เหี่ยวย่นก็เพราะว่าเธอทานอาหารฮะเก๋าพิเศษที่ทำจากตัวอ่อนทารกป้าเหมยทำฮะเก๋าไปพร้อมกับอธิบายขั้นตอนการทำอย่างละเอียดว่าทำยังไงถึงจะอร่อยเมื่อทำเสร็จก็ได้ตักมาเสิร์ฟซึ่งคุณนายหลี่ก็รู้สึกลังเลที่จะกินมันป้าเหมยจึงบอกว่าของบำรุงผิวหรืออาหารฟื้นฟูสุขภาพความงามต่างๆที่เห็นในโฆษณาทีวีนั้นสู้ฮะเก๋าของเธอไม่ได้เลยแม้แต่น้อยเพราะคนจะสวยงามแข็งแรงได้มันจะต้องมาจากภายในและได้ออกตัวว่ามันจะไม่เห็นผลในทันทีทันใดแต่หากกินอย่างต่อเนื่องรับรองว่าจะได้ผลมากกว่าที่คุณคิดคุณนายหลี่จึงตัดสินใจกินซึ่งเธอรู้สึกถึงรสชาติที่แตกต่างจากที่เคยกินมา